เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เสทหารบกปิดการสัมมนาผู้บัญชาการหน่วยทหารราบประจำปี 2566 ค่ะ วันที่ 21 กันยายน 2566 พลเอกอุกิจบุญตานนท์เสนาธิการทหารบก เป็นประธานในพิธีปิดการสัมมนาผู้บัญชาการหน่วยทหารราบประจำปี 2566 ที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนทหารบกสวนสนประดิพัทธ์แห่งที่ 1 อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพลโทสรรเสริญคล้ายแก้ว เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก พลตรีการสถิตยุทธการ ผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการทหารบก พลตรีอาวุธพุทธอำนวย ผู้บัญชาการศูนย์การทหารราบ และผู้เข้าร่วมสัมมนาจากหน่วยทหารราบทั่วประเทศจำนวน 123 นายเข้าร่วม พลเอกอุกิจบุญตานนท์เสนาธิการทหารบกกล่าวว่า การสัมมนาผู้บังคับหน่วยทหารราบประจำปี 2566 ในครั้งนี้สัมฤทธิ์ผลตามความมุ่งหมาย ตามเป้าหมายของการสัมมนาที่ได้กำหนดไว้ว่า ต้องการให้ผู้บังคับหน่วยทหารราบ ได้ร่วมกันระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์และร่วมกันศึกษา วิเคราะห์ปัญหา เพื่อหาแนวทางการพัฒนาหน่วย และเหล่าทหารราบให้มีความพร้อมรบ มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สามารถปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกได้อย่างเต็มขีดความสามารถ ผลจากการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการกำหนดแนวทางในการพัฒนาหน่วยเหล่าทหารราบในด้านต่างๆ ให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของกองทัพบก และแนวโน้มของสถานการณ์ภัยคุกคามต่างๆ ที่หน่วยต้องเผชิญในอนาคต